อยากรู้เหลือเกินใครคนหนึ่งบังอาจใช่เธอหรือเปล่า อยากให้ใคร
ขออนุญาตครับต้นหน
เป็นไงบ้างตอน ได้เรื่องยังไงบ้าง
เรื่องที่ต้นหน ให้ผมไปตามคนที่สเก็ตภาพเหมือนให้นั้น ไม่ได้ครับผม เพราะว่าไอ้คนที่สเก็ตภาพเหมือนได้ มันขับมอเตอร์ไซค์รถล้มเมื่อวานนี้ แขนหักสองข้างเลยครับ คิดว่า คงจะต้องรักษาตัวอีกเป็นเดือน
เป็นเดือนเลยเหรอ
ครับผม
แล้วพอจะมีคนอื่นบ้างไหมตอน
ไม่มีเลยครับ
เฮ้ยทำไงล่ะเนี่ย จะหาใครมาสเก็ตภาพไม่ได้
อ้าวอ้าวอ้าวไอ้เพลิน เฮ้ย จะมานั่งขวางทางเขาทำไมวะ
ลอยให้เอายามาให้
อ๋องั้นเหรอ แล้วนี่ไง งานการไม่รู้จะทำเหรอ
ไม่อ่ะขี้เกียจเบื่อแล้วก็ เฮ้ยไม่พูดดีกว่า
มีเรื่องอะไรฮะ ขัดใจกับรองเก๋หรือเปล่า
ไม่มี แค่รำคาญเฉย
เฮ้ย ทำงี่เง่านิสัยผู้หญิงไม่ได้ ไอ้เพลินเองจะไปไหนก็ไป ไป
ไปก็ได้ ไปดูเขาประกอบปะการังดีกว่าพึ่งพาอะไรไม่เคยได้เลย
ไอ้เรื่องแบบนี้มันตัวใครตัวมันโว้ย
ทำอะไรคะรองเก๋ ให้พี่แตงน้ำช่วยไหมคะ
อ๋อยไม่เป็นไรค่ะเสร็จเรียบร้อยพอดี
เอ้า แล้วเพลินไม่มาช่วยเหรอคะ
ชีวิตเก๋คงจะยุ่งยากกว่านี้มากเลยค่ะถ้ารอให้ในเพลินมาช่วย เอ่อเดี๋ยวเก๋จะเลยไปดูเขาประกอบปะการังแล้วก็จะเลยไปโรงเรียนเลยแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ
โอ้ย คู่นี้นี่สามวันดีสี่วันไข้จริงๆ
จะไปไหน
จะไปทำงาน
นี่คุณ ทำไมต้องหลบหน้ากันด้วย
พูดผิดพูดใหม่ได้นะทำไมฉันต้องหลบหน้านายฉันไม่ใช่คนผิดฉันไม่ใช่คนที่ไปหาเรื่องชกต่อยกับชาวบ้าน
คุณฟังผมก่อนได้ไหม
ฉันจะไปทำงานปล่อยมือของนายเดี๋ยวนี้
ไม่
ฉันไม่ชอบให้ใครมาบังคับ
โดนอีกแล้วเรา
สวัสดีนะคะ Good evening สวัสดีตอนเย็นค่ะ My name is เกวลิน ฉันชื่อเกวลินนะคะ หรือจะเรียกว่าเก๋เฉยๆก็ได้ค่ะ Good
กลับบ้าน เอ็งจะมาเรียนให้เสียเวลาทำไม ไปคัดมือคัดตากันดีกว่า ไปสิ
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำอะไรเนี่ย คนอื่นเข้ามาเรียนหนังสือจะมาวุ่นวายทำไม
จะมาเรียนให้เสียเวลาทำไม ไปทำอย่างอื่นไม่ดีกว่าเหรอ
อย่าทำแบบนี้เลย
เฮ้ยเพลินข้าว่าจะยุ่งเลยดีกว่า
ไม่ยุ่งไม่ได้หรอก โรงเรียนที่เนี่ยก็เป็นของข้าเหมือนกัน แต่ถ้าพวกเองจะมาวุ่นวายก็มาเจอข้าก่อนแล้วกัน
ข้าก็ไม่อยากยุ่งกับเอง แต่เด็กพวกนี้ต้องกลับบ้าน
แล้วเด็กพวกนี้มันเป็นลูกของเองหรือไง จะไปไหนก็ไปเลยปะเดี๋ยวทนไม่ไหวนะเว้ย
ก็ได้เว้ย กลับก็ได้ แต่ฝากไว้ก่อนนะ
รีบเอานะเว้ย
กลัวหรือเปล่า ไม่เป็นไรนะ อยู่ที่นี่ไม่มีใครทำอะไรได้ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันดีกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะเรียนก็นั่งลง ถ้าไม่เรียนก็กลับไปซะ Good evening สวัสดีตอนเย็นนะคะ ถ้าเราเจอกันตอนเช้าเราก็ต้องบอกว่า Good morning ไหนลองออกเสียงตามสิ Good morning สวัสดีตอนเช้า
นี่อย่าลืมโกนหนวดด้วยนะ เห็นหนวดแล้วคันจริงๆเลยผู้ชายคนนี้ เจ๊คะไปแล้วนะ
นางเจนนี่
โอ๊ย Yes madam
นี่แกจะไปไหน
จะไปหาพี่เพลินแล้วก็จะไปเรียนภาษาอังกฤษด้วยค่ะ
ถ้าแกไปเนี่ยนะ ก็เท่ากับว่าแกเนี่ยร่วมมือกับนางลองเก๋ นี่แกเห็นความสำคัญของนางลองเก๋มากกว่าฉันเหรอ
โอ้ยเจคะเจนเนี่ยจะไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มความรู้ให้กับตัวเองนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะ มีพี่เพลินเนี่ยไปเรียนด้วย พี่เพลินเป็นนักเรียนรองเก๋เป็นครูอุ๊ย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 อ้าย อยากคิดภาพก็อยากดูแล้วไปก่อนนะคะเจ๊
นางเจนนี่กลับมาเดี๋ยวนี้นะ ฉันไม่ให้แกไปนะ ทำเป็นเพลินนะ อ้อยทำให้ทุกอย่างเลยอะ ถ้าเป็นนางรองเก๋เจ๊อ้อยนภังงานเนี่ยจะยอมมาได้ยังไงฮะ
ก็
ฮะ
เอ้ยมันอ่านว่าอะไร
Good morning
กูดี
ถูกต้อง
ว่านิ่งตอนเช้า
เออ
เอ้ดีตอนเช้าทำไมสวัสดีตอนเช้า
ไม่ต่างแล้วไงวะเนี่ยฮะ
อ้าว
ก็เพราะเข้าใจอย่างนี้ถึงต้องมาเรียนไงไปไปนั่ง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 
อ้าวโอ้ อ้าวเด็กเสิร์ฟอยู่ไหน
ไอ้บ้า ห้องเรียนไม่ใช่ห้องอาหาร
เอาเหรอโทษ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 เออ
สวัสดีค่ะพี่เพลิน น้องเก๋สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเจนนี่มาหาพลอยเหรอ
เปล่าเจนนี่เห็นว่าตารางสอบออกแล้วเลยเอามาให้ค่ะ
ขอบใจนะ
เจนนี่มีเรื่องรบกวนนะคะคือแบบว่าเจนนี่ขอเรียนภาษาอังกฤษด้วยคนได้ไหมคะ
ได้สิเจนนี่ยินดีต้อนรับเสมอเลยเมื่อไหร่ก็ได้
จริงเหรอคะขอบคุณค่ะ
ฉันมาแล้ว
นี่แหมมาหลาย
ฉันมาตามคำขอร้องของเธอแล้วไงเยลองเก๋ แต่ก่อนที่ฉันจะสอนเนี่ยนะ ฉันมีเรื่องที่จะพูดกับเธอก่อน
ไม่มีปัญหาเลยค่ะคุณเจ๊อ้อย
งั้นตามมา
ฝากดูทุกคนก่อนนะเจนนี่
ได้ค่ะ
ที่ฉันมาสอนภาษาให้กับเด็กแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยก็เพราะเพลินเขาขอร้องนะ
คุณจะมาด้วยเหตุผลอะไรฉันก็ขอบคุณคุณมากนะคะคุณอ้อย
และฉันขอบอกเธอไว้นะ ว่าฉันกับเพลินมีความสัมพันธ์กันอย่างล้ำลึกเกินกว่าที่เธอจะรู้ เพราะฉะนั้น อยู่ห่างๆเพลินเอาไว้เข้าใจไหม
คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ฉันกับเพลิน เราเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันค่ะ คุณสบายใจได้ค่ะ
ดี ก็ขอให้มันจริงที่พูดกันละกัน
มันจริงและแน่นอนอยู่แล้วค่ะคุณอ้อย
ถ้าเราไม่เคยรัก ก็คงไม่เจ็บอย่างนี้ผิดที่รักเธอ เข้ามาในใจทำไม
ชั่วโมงแห่งความเหงา เนิ่นนานมาก
สอนแล้วเหรอ
สอนตัวตัว